เบิ่งวิวออกจากห้องยามเช้า ດຽວນີ້ກຳລັງ 7 ໂມງເຊົ້າ ຢູ່ສິງກະໂປເດີ້. ບ້ານກໍຈະສະອາດ ຫາຂີ້ເຫຍື້ອປິວກໍບໍ່ມີ. ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າສິງກະໂປ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາກິນເຂົ້າເຊົ້າຊະກ່ອນ ແລ້ວຊິອອກເດີນທາງຕໍ່. ກິນ coffee ກິນ breakfast. ອໍ ເປັນອາຫານຄ້າຍອາເມລິກາ. ຈະມີຂົ້ວ ມີ ໂອ້ ເອົາມາຫຼາຍ. ເອົາ ເບິ່ງດູມີຫຍັງນີ້. ໂອ້ ບໍ່ເອົາ. ເອົາຕອນໜຶ່ງໄປ. ເຂົ້າຈີ່. ເປັນໄຂ່. ມີຫຍັງເນາະ ເປີດເບິ່ງດູ. ໂອ້ ເປັນເຄີຣີ. ເອົາປະມານນີ້ກ່ອນ. ກິນອາຫານເຊົ້າ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນອາຫານເຊົ້າຢູ່ສິງກະໂປ.
ແຊບບໍ່?
ກະແຊບ.
ເພິ່ນນະ ເພິ່ນມາຈາກຝຣັ່ງພຸ້ນເດີ ມາກິນຢູ່ສິງກະໂປກໍໄດ້ ມາໄດ້ທາງໄກເດ້. ສອງຜົວເມຍເພິ່ນມາຈາກແຄນາດາພຸ້ນ. ກິນອາຫານເຊົ້າກ່ອນ. ສະບາຍດີ ອັນນີ້ກໍໝ່ອງທີ່ໂຮເທວເຮົາທີ່ມາພັກຜ່ອນເນາະ. ເຮົາມານອນນີ້ຄືນໜຶ່ງ. ຕອນນີ້ກໍຈະມື້ຄືນ ມື້ທີສອງ ຈັກໜ້ອຍເຮົາກໍໄດ້ອອກຈາກນີ້ແຫຼະ.
มันเป็น 4.7 star hotel เด้อพี่น้องเด้อเมื่อคืนนี้ก็พักผ่อนก็ห้องก็งามงามสะอาดดี Chancellor Orchard Hotel อยู่มาเลเซียอยู่สิงคโปร์ตอนนี้ก็ยังรอท่ารถบัสมาครับเอาเพิ่นยังรอท่าเบิดสุคนเห็นบ่เลยเนี่ยทีมงานมาพร้อมกัน
เอามาตั้งอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะนักท่องเที่ยวกันเลยหลั่งไหลกันเข้ามาเนาะจะเนาะมาถ่ายรูปอยู่จุดนี้เนาะพ่นน้ำเนาะในอ่าวมารีนาเบย์แซนจะอย่างแดเจ้าเจนโรงแรมเนาะตัวนั้นเป็นจุดใจกลางเมืองของสิงคโปร์เลยลูกค้ามาเที่ยวเนาะจะเนาะมื้อหนึงก็ถือว่าได้เห็นสิงคโปร์เนาะ
Parliament of Singapore. Parliament.
สิงคโปร์
Parliament
Parliament of Singapore.
อ่า
Parliament of Singapore.
ไม่หยัง
ตาลิบัน
Parliament, yeah.
ทาลิบัน
มันเป็นเมืองอหยังทาลิบัน
Parliament, you know the members of Parliament, they can discuss about the policy of the
โอ้
discuss about the Parliament.
อ๋อ
ของรัฐบาล
อ๋อ
อ๋อ building ของรัฐบาลวะ
รัฐบาลเจ้าบอนนั้นของรัฐบาลเนาะ
เออ
ตัวนี้จะแมนเนาะ
โอ้
งามเลย
ก็จะมีหลายบอนเนาะจ๊ะเนาะแต่บอนเข้าไปเนาะจะเป็นอ่าวมารีนาเนาะจ๊ะเนาะบอนนั้นจะเป็นศูนย์รวมใจกลางเมืองของสิงคโปร์เนาะจ๊ะเนาะจะมีโรงแรมเนาะจะมี
งามงาม มีแต่เกาะสูง
ธนาคารเนาะจ๊ะเนาะ
ตึกสูงๆเด้ อ
อันนี้เป็นนักศึกษาเนาะจ๊ะเนาะมาทัศนะอันนี้จะเป็นโรงหนังเนาะจ๊ะเนาะของสิงคโปร์รูปปั้นอยู่ข้างหน้าหันจะเป็นทานสตัมฟอร์ดลาเฟอร์เนาะจ๊ะเนาะเป็นผู้ก่อสร้างตั้งประเทศสิงคโปร์
ฮะ อ๋อ
ท่านสตัมฟอร์ดลาเฟอร์เนาะสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนาะท่านสตัมฟอร์ดลาเฟอร์ถือว่า
สบายดีสิงคโปร์มื้อนี้เราก็มาฮอดแล้วเด้อมื้อที่สองมื้อนี้มื้อที่สองแล้วเฮาหาก็กินอาหารเช้าวันนี้เราก็จะเริ่มพี่น้องย่างทัวร์ย่างเบิ่ง building แถวนี้
So we take photo here.
แม่นบ่สมรีบัดนั้น
Walk to Merlion Park.
เออบัดนั้น
โอเค
เราสิพาย่างไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆอันนี้เป็น building ของอันน่ะ Art Museum ในแถวนี้
รูปปั้นนี่เป็นคนสร้างประเทศสิงคโปร์
เออ
ถ่ายรูปรัว โอ้ทารกทารก
Victoria
งามเลย
งามงามงามที่เราจะพาไปเบิ่งกันพวก
งามงาม
น่ะ
Take photo you can take here.
โอ้ ผู้ก่อตั้ง
This one is a Victoria Theatre in
ประเทศสิงคโปร์
แม่นๆจะเราจะพาย่าง
Concert Hall.
ไป
In the center, there's a statue.
เบิ่ง building
That one is our founder of modern Singapore. All right, you can take here one photo.
เอาอยู่นี่แหละ
The blues over there.
ນີ້ເດີ້ ພວກນີ້ເປັນຊ່າງປະເທດມາເລເຊຍ ສະແຕນຟອດ ລາວຊື່ສະແຕນຟອດເດີ້ ຣາຟາເອລ ອັນນັ້ນກໍເປັນ building ເປັນແບັງກັບພວກ Capital Land บอกว่าหยังเพิ่นพวกกันนะ มีแต่ออฟฟิศเบิด ອັນນີ້ກໍເປັນສວນຜັກ ອັນນີ້ມີແຕ່ພວກມາ tourist ພວກນັກທ່ອງທ່ຽວເນາະ ອັນນີ້ກໍມາແຕ່ຝຣັ່ງເດີ້
อ๋อเจ้า
ເອົ້າ ອັນນີ້ມາແຕ່ໄສເນາະ
อันนี้มาแต่ Texas เด้อ
ໂອເຄ ໄປຊັ້ນ
ถ่าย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 ให้เรื่อยเด้อถ่าย
ອັນນີ້ສັນຍະລັກຂອງມີເຮືອທາງເທິງຫັ້ນເປັນ Marina Bay Sands ເດີ້ ນັ້ນເປັນອັນນ່າ hotel ພີ່ນ້ອງ ຫາສັນຍາພາໄປ
สบายดีเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้อยู่ด้านหลังเฮาของห้องมารีนาเบย์แซนเนาะเขาจะเห็นเรือยองอยู่ถึงตึกพูนเนาะไกลๆพูนเนาะ
ແມ່ນແລ້ວ ເຮົາຊິຍ່າງໄປໃກ້ໆພຸ້ນເດີ້
แม่เฮาสิย่างไปใกล้ๆเนาะไปเบิ่งโอ้เบิ่งประเทศเพิ่นงามเว้ยบางคนก็เช่ารถถีบขี่เนาะ
ເອີ ເອີ
แล้วก็มีบ่อนให้เด็กน้อยมาทัศนศึกษา แล้วอยู่ด้านนั้นก็เป็นผู้ก่อตั้งประเทศสิงคโปร์เนาะแล้วยืนอยู่พูนอยู่ไกลๆพูนเนาะ
ເອົາ ເຮົາພາໄປເບິ່ງມາແລ້ວ
แม่นๆๆ
ໄປ ຍ່າງຍ່າງເລາະຕໍ່ໄປ ເບິ່ງ landscaping ເຂົາເຈົ້າມີແຕ່ຕົ້ນໄມ້ງາມໆ landscaping ແລ້ວມານັ່ງສະມາທິນີ້ ອັນນັ້ນຝັ່ງນັ້ນເປັນຂົວ
多多了解啊。
ໂອ້ ມັນເປັນ dome ເດ້ ເຫັນ
มันแฟรี่วิวในอันตึกมักทุเรียนนะ
ເປັນໝາກທຸລຽນທີ່ເຂົາຈະວ່າ
มันเป็น dome เป็นนานาสนามกีฬา
ເປັນ dome ໂອ້
เป็น stadium
ອ່າ ອ່ະ ຍ່າງໄປນຳສອງນຳອັນນ່າສອງພວກສອງຄົນພວກເຮົາເນາະ
แม่นแม่นแม่นอู้พี่น้องผู้ใดมาเที่ยวสิงคโปร์เนาะแนะนำให้ใส่เสื้อแขนสั้นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอากาศร้อนหลาย
ມານີ້ ເອີ
ต้องมีหมวกหรือว่ามีคันฮ่ม
ມີໝວກ ແມ່ນແລ້ວ ແມ່ນແລ້ວ ອ່ະ ເບິ່ງບັນຍາກາດທາງໜ້າ ພາຍໆກັບພວກ tourist ມາຫຼາຍເດ້
แม่นแม่นแม่น
ແມ່ນເບິດລະນີ້ທາງໜ້ານີ້ ຫຼາຍກຸ່ມ
จื่อเอาเด้อทุ่งเนี่ย
ອັນນີ້ເປັນຂົວເນາະ Anderson Bridge ກັບເຈົ້າຫ້ອງ ແຕ່ວ່າກໍຈະປິດລົດຫຼັງທ່ຽວບໍ່ໄດ້ ສະອອນ building ກັບເຈົ້າ ນີ້ເປັນ building ເປັນແບັງເປັນຫຍັງບໍ່ ຢູ່ໃສຢູ່ໃສຮອດໃສ ແລ້ວນີ້
ຢູ່ ສິງກະໂປ ຢູ່ຍັງຢູ່ໃນເມືອງ ຢູ່ພອກ
ຢູ່ພອກ
ຢູ່ພອກໝ່ອງ ອັນນັ້ນໃນ ເมืອງ
ເສັ້ນ ເສັ້ນ ໃນເมืອງເນາະ
ແມ່ນແລ້ວ
ໄປຍ່າງຕໍ່ເຮົາ
ຍ່າງຍ່າງ
<laughs> ໄປ photo
Very beautiful.
มาเที่ยวบ่มื้อนี้
มาเดียว
อ๋อมาแต่ใต้พุ่นน่ะ
<laughs> แม่นมาแต่ใต้มาแต่ปักเซ่
ปากเซอยู่เวียงบ่คืออยู่ปากเซเลยปากเซแบบเฉพาะอ๋อดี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 
บ่อยู่ปักเซ่เลยโดย มาเที่ยวบ่เคยมาจักเทื่อมาเด้อมาเด้อบ้านเขางามงาม
มานำหมู่ จังได๋สุมาลี ตื่นเต้นหรือยังตื่นเต้นหรือยัง ตื่นเต้นโอเค ตรงนั้นมีเซเว่นอีเลฟเว่น เซเว่นอีเลฟเว่น มากันมาพอดีเด้อเซเว่นอีเลฟเว่นอันนี้มันข้องหัวเด้อ เฮาต้องไปพร้อมกลุ่มไปตามกลุ่ม เพราะว่ามากลุ่มหลายๆคนเลย ต้นไม้ ไปเลย โอ้งามหลายก็จะเห็นสะอาด ตามครัวมีต้นไม้ นี่ตัวไฮไลท์ตัวไฮไลท์ของสิงคโปร์ก็เป็นตัว สิ่งพ่นน้ำพี่น้อง สิ่งพ่นน้ำแล้วก็ building สาม building นั่น
แซนเบย์
ไปเฮาไปทางหน้าฮะ ไปเฮาไปครัวพุ่นไปฟังนี่
มานี่
เอาทางหน้าผมบ่แล้วเอานี่ก็ได้ไป
นี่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 
สิ่งพ่นน้ำ นี่อีกเบื้องหนึ่งอีกโซนหนึ่งข้างๆอีกโซนหนึ่ง อันนี้ข้างหลังเราก็เป็นสิงโตพ่นน้ำเด้ออยู่มาสิงคโปร์ ງາມບໍ່ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ຂ້າງຫຼັງສິງໂຕໂອ້ນ້ຳ
ແມ່ນເນາະ ເຂົາເຈົ້າບອກວ່າຕົງເອົາເງິນເອົາຄຳ ນ້ຳເປັນສັນຍະລັກຂອງເງິນເນາະ ຂອງປະເທດສິງກະໂປເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມາຕົງເອົາເງິນນຳແມ່ອຸ່ນເດີ
ມາ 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 ຮັ່ງມີ ຮັ່ງມີເດີ
ຕົງເອົາແນວນີ້
旁边有人，老会拍到边上。
ງາມຫຼາຍ ງາມຫຼາຍ. ມາຮອດແລ້ວເດີສິງກະໂປ. ຄັນມາບໍ່ຮອດໝ່ອງນີ້ ໝາຍຄວາມວ່າມາບໍ່ຮອດສິງກະໂປເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໝ່ອງຈຸດເດັ່ນຖ່າຍຮູບທີ່ສັນຍະລັກທີ່ມາສິງກະໂປ. ເຫັນບໍ່? ສ່ວນຫຼາຍສະມາລີເຮົາເຫັນແຕ່ຢູ່ໃນຮູບອັນນ່າ.
ແມ່ນ ບັດນີ້ເຮົາໄດ້ມາສຳຜັດແລ້ວເນາະ. ສຳຜັດກັບປະເທດສິງກະໂປເນາະ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ງາມ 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 ແຕ່ວ່າ ໂອ້ ງາມຫຼາຍ ແຕ່ວ່າອາກາດກໍຮ້ອນຫຼາຍຄືກັນເນາະ.
ຮ້ອນຄືກັບບ້ານເຮົາເດີ.
ນັກທ່ອງທ່ຽວກໍຫຼາຍ
ຫຼາຍໆ.
ຄົນທີ່ມານີ້ແບບວ່າຕ້ອງມີໝວກ ຫຼືວ່າຄັນຮົ່ມເນາະ ເພາະວ່າອາກາດມັນຮ້ອນ.
ອັນນີ້ກໍເປັນຈຸດເດັ່ນທີ່ເຂົາເຈົ້າ ຄົນທ່ອງທ່ຽວທີ່ເຂົາເຈົ້າມາຖ່າຍຮູບທີ່ເປັນທີ່ລະລຶກໄວ້.
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນເນາະ. ໄປ ໄປ ເຮົາກໍຊິໄດ້ເລາະຕໍ່.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ເຮົາມາຖ່າຍຮູບເບິ່ງນີ້ກໍຊິພໍປະມານນີ້ເນາະ. ຮ້ອນ ບັດນີ້ເຮົາກໍຊິໄປໜ້າສົ້ນຮົ່ມຊະກ່ອນ ເພາະມັນຮ້ອນຫຼາຍ. ອັນນີ້ມີຮ້ານຄ້າຮ້ານຂາຍ ມີຮ້ານຄ້າຮ້ານຂາຍໝາກໄມ້. ອັນນີ້ກໍໝ່ອງເຊົ່າ ເບິ່ງຮ້ານ ໂອ້ ໝາກພ້າວ ຈັກແມ່ນຫຍັງເນາະນີ້. ອັນນີ້ປີ້ງມັນ. ໂອ້ ໝາກໄທ ຂອງໄທ 7 ດອນ 1 7 ດອນ 90 ຂອງອັນນ່າ ເງິນເປັນເງິນຂອງອັນນ່າ ຂອງເຂົາເຈົ້າເດີ. ມັນເປັນເງິນສິງ ລາຄາຂອງສິງກະໂປເບິດ.
ອັນນີ້ກໍເປັນຮ້ານອາຫານເຂົາເຈົ້າເນາະ.
ສະບາຍເນາະ
ຮາດດອກ
ທາງໄລ່ໄປເດີ.
One Fullerton, Fullerton Mos Burger.
ໄດ້ ໄດ້ ຕູ້ລົງນຳແດ່
ຕູ້ລົງນຳແດ່ ມາທ່ຽວສິງກະໂປເດ້. ໄປບ້ານໜອງບົວທອງ ໜອງປີງ ເມືອງສີໂຄດ. ມາທ່ຽວກັບລູກກັບຫຼານ.
ບ້ານນ້າສາວຂ້ອຍກໍຢູ່ແຖວນັ້ນເດີ.
ວ່າແມ່ນຫວາ? ໂອ້ ອ້າວ ດົນໆໄດ້ມາເຈີກັນເທື່ອໜຶ່ງ.
ແມ່ນໆ ໄດ້ອອກຢູທູບເດີນີ້ນະ ໄປທົ່ວໂລກ
ເນາະ ໄປທົ່ວໂລກ. ໄປໂອກາດໜ້າໄປບ່ອນໃໝ່ຊວນເດີ.
ໂອເຄ ເອົາ ວັນນີ້ເຮົາຊິຍ່າງຕໍ່ ແລ້ວແຕ່ທົວພາໄປ.
Post office.
ໂອ້
Then we reserve it, reserve. And then after that we change to the hotel. Yeah.
ເປັນ hotel.
Very beautiful hotel, right?
ເປັນຕຶກເກົ່າແກ່
The European style. Yeah, yeah.
ດຽວນີ້ເປັນຕຶກເກົ່າແກ່ຂອງແຕ່ກີ້ ບັດນີ້ກໍຈະມາ convert ມາເປັນ hotel.
Oh, so this is our hotel, right?
ໂອເຄເນາະ.
Hotel. You can see this one, what is the ERP? You can see this one.
Oh, yeah.
ໂອເຄເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາກໍຊິໄດ້ ສຳລັບທຣິບນີ້ ສຳລັບທຣິບໝ່ອງນີ້ນະ.
ແມ່ນ ການເບິ່ງອັນນ່າສິງໂຕເນາະ ກໍຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້. ຕອນນີ້ເຮົາຈະໄປກິນເຂົ້າ ແລ້ວເຮົາກໍຈະໄປອີກບ່ອນໜຶ່ງອີກ ໄປບ່ອນຊ້ອບปิ้ງ.
ຕິດຕາມໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ເຂົາຈະພາເຮົາໄປເບິ່ງອັນນ່າຮ້ານເພັດ.
ໂອ້ ຮ້ານເພັດ ໂອເຄ ໂອເຄ. ສຳລັບໝ່ອງ
ເຂົາຊິພາໄປເບິ່ງໂຮງງານຜະລິດເພັດວ່າຊັ້ນ.
ໝ່ອງທ່ຽວ ທ່ຽວນີ້ກໍມີແຕ່ວິວທີ່ງາມໆເນາະ.
ແມ່ນໆ ມາຖ່າຍຮູບ ມາເບິ່ງອັນນ່າຕຶກແຝດ.
ແມ່ນ.
ມາເບິ່ງຕຶກແຝດ ແລ້ວກໍມາເບິ່ງສິງໂຕພົ່ນນ້ຳເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ຕອນນີ້ເຮົາກໍຖ້າລົດມາຮັບເນາະ.
ແລ້ວກໍມີແນວຊື້ຂອງຊູເນຍ ໄປຝາກພີ່ຝາກນ້ອງ ຝາກໝູ່ຝາກຄູ່. ໂອເຄເນາະ.
ໂອເຄ ເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປເດີ.
ບາຍບາຍ.
Just only the automatically.